สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่เก้า มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์หก และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดสี่ศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามจุดสามเก้า บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ สี่จุดเจ็ดแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำตลาดโลกมีการปรับขึ้นในช่วงท้ายตลาดของการซื้อขายในวันอังคาร โดยนักลงทุนมีการเข้ามาช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากราคามีการร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ หก เดือนที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ทำไว้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และมีคำสั่งซื้อชดเชย เข้ามาเมื่อราคามีการร่วงลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา แต่อย่างไรแล้วการขยับขึ้นค่อนข้างจำกัด ประกอบกับปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบาง ทั้งนี้ราคาทองคำยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ค่อนข้างสดใส ซึ่งยืนยันการตัดสินใจของเฟดในการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐ ขณะที่สภาวะการซื้อขายยังคงเป็นไปอย่างเงียบเหงา เนื่องจากตลาดส่วนใหญ่มีการปิดทำการเนื่องในช่วงเทศกาลของวันคริสต์มาส สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยห้าจุดเจ็ดหนึ่งเก้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการขายโลหะเงินออกมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองสี่ ตัน มีการถือครองโลหะเงินที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าจุดห้าสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดสามสี่ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกสี่ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเก้า สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามหกแปดสอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดห้าสี่ มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันเบนซิน ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กซ์และตลาดน้ำมันดิบเบรนท์มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อชดเชย และอุปสงค์ในตลาดน้ำมันเบนซินเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้เหตุการณ์ความไม่สงบในแอฟริกาใต้ยังส่งผลต่ออุปทานน้ำมันของโลก และส่งผลบวกต่อราคาน้ำมันทั้งสองตลาด ทั้งนี้เหตุการณ์ความขัดแย้งในซูดานใต้อาจส่งผลต่อปริมาณการผลิตน้ำมันในประเทศ ขณะที่ลิเบียลดปริมาณการผลิตน้ำมันลงราว หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน โดยปริมาณการผลิตน้ำมันของซูดานใต้ลดลงไปแล้ว สี่หมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน สู่ระดับ สองแสน บาร์เรลต่อวัน หลังจากแหล่งน้ำมันในรัฐยูนิติปิดทำการเพราะปัญหาการสู้รบ ทั้งนี้ราคาน้ำมันเบนซินของสหรัฐปิดตลาดพุ่งขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า สัปดาห์ โดยราคาน้ำมันเบนซินได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ที่แข็งแกร่ง จากปัญหาความขัดแย้งในโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐ และการผะงานประท้วงของคนงานโรงกลั่นน้ำมันในฝรั่งเศส แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำค่อนข้างจำกัด โดยยังถูกกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นและตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ค่อนข้างสดใส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรในช่วงการซื้อขายของตลาดปริวรรตเงินตราวันนี้ ขณะที่ตัวเลขการบริโภคของสหรัฐกระตุ้นความหวังที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และธนาคารกลางสหรัฐจะยังคงคุมเข้ม นโยบายการเงินต่อไป การซื้อขายในช่วงท้ายตลาดของดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินขยับขึ้นเล็กน้อยสู่ระดับ แปดสิบจุดห้าศูนย์ จุด ในวันอังคารจากระดับ แปดสิบจุดสี่สี่เจ็ด ในวันจันทร์ โดยดัชนีเข้าใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ที่ระดับ แปดสิบจุดแปดสองเจ็ด ที่ทำไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว ทั้งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ ห้า เดือนในเดือนธันวาคม ขณะที่ปริมาณการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนมิถุนายน ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังปิดตลาดทำนิวไฮก่อนช่วงวันคริสต์มาส ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในการซื้อขายของวันอังคาร ขณะที่นักลงทุนชะลอการลงทุนล็อตใหญ่ก่อนวันหยุดคริสต์มาส โดยดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังปิดตลาดเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกขึ้นมา หกสิบสองจุดเก้าสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ห้าจุดสามสาม จุด หรือว่า ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดห้าหนึ่ง จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์แตะระดับสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบจุดหกศูนย์ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสามจุดสามสอง จุด โดยวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการเร็วกว่าปกติ และจะปิดทำการทั้งวันในวันนี้เนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเงียบเหงาตลอดทั้งสัปดาห์ การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปด หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเริ่มวิ่งวนในกรอบค่อนข้างแคบขึ้น เนื่องจากปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง โดยประเมินว่าอาจจะแกว่งตัวในกรอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากเบรกเอาท์กรอบด้านใดด้านหนึ่งจะเกิดแรงซื้อและแรงขายตามมาอีกครั้ง แนะนำไม่ต่างจากเดิม คือหากราคาไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ การถือสถานะซื้อยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง และยิ่งหากราคาทำระดับต่ำสุดใหม่ อาจจะต้องพิจารณาลดพอร์ตการลงทุน ประกอบกับจำเป็นต้องพิจารณาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าค่อนข้างมากและผันผวน เพื่อประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ